ก่อนที่บอยจะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวบอยขออนุญาตเล่าเรื่องความรู้สึกของบอยที่มีต่อแอนนะครับ บอยได้มีโอกาส คุยกับแอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ในช่วงนั้นในฐานะพี่น้องที่เรารู้สึกชื่นชมว่า สวยแล้วก็เสียงดีแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่ เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแต่ว่า จริงๆแล้วเราอยู่คนละวงครับแต่มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยมาก ผมรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกเหมือนเขาคือคนที่ สนิทอีกคนหนึ่งทั้งๆที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันแต่มันมาจากเซนส์แล้วก็ความรู้สึกครับ
ค่ะ
พอวันหนึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมก็แอบพูดใน หลายรายการแล้วก็ในหลายโอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆศิลปินว่า บางคนอาจจะแซวว่า ผมจะ มีเมียหรือเปล่าหรือจะแต่งงานไหม ทำวงแล้วก็ทำ อะไรต่างๆมากมายอะไรประมาณนี้ผมก็จะตอบไป บอกว่าถ้าได้แต่งงานกับแอนอรดีผมก็จะ ผมจะแต่งงานกับแอนอรดีเท่านั้น หลายคนก็อาจจะมองว่า ผมพูดเล่น แต่จริงๆแล้วผมพูดจริงนะครับ ซึ่งในความรู้สึกลึกๆของผมก็ คิดอยู่แล้วว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นแฟนคลับ ที่สนับสนุนเห็นพวกเรายืนคู่กันเวลาแสดง แล้วมันทำให้เราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้น แล้วมีโอกาสได้เปิดใจ แล้วก็ได้ ขอ แอนอรดีคนนี้เป็นแฟนครับ ผมคิดอยู่เสมอว่า ผมคงไม่มีโอกาสมีคู่ชีวิตหรือมีแฟนเพราะว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ ความรับผิดชอบและภาระต่างๆแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวที่จะมีใคร ที่จะยอมรับในจุดนี้ได้ แต่พอวันหนึ่งผมได้ลองคุยกับแอนอรดีในวันนั้นผมก็ยัง ไม่มีความมั่นใจ หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้พร้อมเคียงข้างผมเสมอ แต่ผมขออนุญาตเล่าหนึ่งครั้งที่มัน ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่นะครับ มีวันหนึ่งไปแสดงที่ อำเภอโกสุมพิสัยงานของพี่สาวของผมพี่แดงพรทิตานะครับ
ค่ะ
จัดงานแล้วทีนี้วันนั้นวงเราเจอลมพายุ พัดเวทีเกือบจะล้ม ผมก็ วิ่งไปดูงานดูลูกน้องแล้วก็ ดึงเวที ในขณะที่ลมแรงแล้วก็เสี่ยงกับอันตรายมาก แอนก็ นั่ง อยู่ข้างๆเวทีจะล้มผมวิ่งไปจับเวที เราต่อสู้กับลมพายุตรงนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ประมาณสี่ทุ่ม ผมก็ยังเห็นแอนอรดีนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ แล้วผมก็ พอพายุมันผ่านพ้นไปผมก็ ถามอรดีว่า กินข้าวหรือยัง เขาก็เลยบอกว่ายังรอพี่อยู่
ยังไง แล้วยังไงต่อคะ
วันนั้นผมก็ คือลึกๆในใจผมก็คิดว่าคนนี้คือ คนที่ใช่สำหรับผมที่เขาจะเข้ามาอยู่ใน วงจรชีวิต ที่ผมต้อง ดูแล ลูกน้อง สามร้อย กว่าชีวิตแล้วก็ ทุกๆอย่างทั้ง อุปกรณ์ ที่เราต้องเดินสายทำงานทุกวัน ซึ่งมัน ถ้าคนอื่นมองเข้ามาก็คงมองไม่เห็นความสุข
ค่ะ
แต่คนนี้เขาเลือก ที่จะอยู่ข้างๆผมในสิ่งที่ผมเป็น และเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมมองเห็นผู้หญิงคนนี้นอกจากความสวย ความน่ารักความสามารถที่เขาครบทุกอย่าง ก็คือความกตัญญู เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ ต่อสู้เพื่อครอบครัว ทั้งครอบครัวของคุณแม่ และครอบครัวของคุณพ่อ เขาพยายามที่จะให้คนอื่น และบุพการีผู้มีพระคุณของเขามีความสุขที่สุด ในบางครั้ง คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น แต่บางทีเวลาเรา อยู่ด้วยกัน ผมก็แอบสงสาร คือเขาไม่เคยเอ่ยปากมาเลยว่าเขาเหนื่อย
ค่ะ
หรือเขาไม่อยากทำ
ค่ะ
เขาทำทุกอย่าง และเขาก็กตัญญูกับครอบครัวของเขา และผมได้มีโอกาสพาเขาไปที่บ้านของผม เขาก็ ทำดีแล้วก็ดูแลแม่และยายซึ่งเป็นหัวใจของผม
ค่ะ
เขาดูแลดีมากครับ
ค่ะ
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับความดูแลจน ชนะใจจริงๆ
จากหนึ่งกำลังใจในวันนั้น จากอุปสรรคที่เราฝ่าฟันและก็ผ่านด้วยกันมาครับจนมาถึงวันนี้วันที่มีความสุขคุณแอนครับ วันนั้นรู้สึกยังไงถึงได้ตอบคุณบอยไปแบบนั้นฮะ ที่รอกินข้าวอยู่หนูรอพี่อยู่ เราเห็นเขากำลังเจอพายุเจอ ลมกระหน่ำ วันนั้นเรารอ รู้สึกยังไงครับตอนนั้น
หนู จะพูดกับทุกๆคนแล้วก็ ทุกๆโอกาสที่หนูได้มีโอกาสเล่านะคะว่า หนู ไม่เคยกล้าคิดที่จะ คุยกับพี่เขาเลย เพราะว่าหนึ่งแหละพี่เขาก็เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการเดียวกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่คนที่เป็นศิลปินด้วยกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเปิดใจคบกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า จากที่หนู ได้มีโอกาสมา ได้รู้จักพี่เขาแล้วก็ ทำงานด้วยมาใกล้ชิดกันมันก็ทำให้ หนูยิ่งได้ แก้ความสงสัย
ค่ะ
คือหนูจะบอกว่า พี่บอยเป็นคนคนหนึ่งที่ หลายๆคน เคยพูดถึงเขาไม่ดี
ค่ะ
ซึ่งหนูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ หนูได้ยินและหนูได้ฟังมาตลอด ซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่า หนูก็ก็เป็นคนดื้อค่ะ คือชอบแบบ จริงหรือเปล่าอ่ะมันมันจะเหมือนอย่างที่คนอื่นพูดไหมถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเราก็จะไม่มีทางรู้อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ ให้โอกาส คุยลองคุยลองทำงานลองได้ ทดสอบอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันก็ทำให้หนูรู้ว่า เขาไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นที่พูดเลย
ค่ะ
เออ ซึ่งหนูเนี่ยแหละค่ะวันนี้เป็นวันที่หนูสามารถพิสูจน์กับทุกๆคนกับ กับหลายๆคนที่ เคย เคยเข้าใจผิดหรือว่าเคยอาจจะมองเขาผิดไปหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยวันนี้หนู หนูเลือกไม่ผิดนะเขาเป็นคนที่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่เหมือนหนูเลย เป็นคนดีคนหนึ่งที่กตัญญูรักครอบครัวแล้วก็ เขาต่อสู้เพื่อตัวเองมาตลอด แล้วก็ ถ้าเกิดได้รักใครแล้วเขารักจริงแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนหรือจะเป็นแฟนคลับก็ตามแต่เขาจะเอาใจใส่ทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็ไม่แปลกที่หลายๆคนรักแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่า หนู หนูควรที่จะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเขา หลังจากที่เขามาคุยความรู้สึกกับหนูก็ โอเคเข้ามา หนูต้องบอกว่าหนูเนี่ย เดินมาคนเดียวคือใช้ จะบอกว่าอะไรหนูหาสู้ในวงการหมอลำมาเช่นเดียวกันแล้วก็จนมาเจอพี่บอยในช่วงที่ชีวิตหักเหพอดี ไม่มี หลัก ก็มาได้เจอตรงเวลาพอดีก็เลยทำให้หนูได้มีวันนี้ทำให้หนูได้มี คนที่รักแล้วก็ support แล้วก็ทำให้หนูได้มี มีทุกๆอย่างที่หนูฝันไว้ทำให้หนูได้มี วันนี้ทำให้หนูได้เป็นเจ้าสาว <laughs> ในสิ่งที่หนูเคยฝันไว้ คือถ้าหนูคิดว่าหนูแบบ